สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับที่กรุณาแวะเข้ามาชมเสียสละเวลาของท่าน และหลายๆท่านนะครับเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่ subscribe กันมา ช่วยไลค์ให้กัน อันเป็นกำลังใจสำคัญสูงสุดในการที่จะนำสิ่งต่างๆที่เชื่อว่าอาจจะมีประโยชน์บ้าง นำมาสู่ช่อง YouTube ช่องนี้ ช่องนี้ก็ทำเกี่ยวกับวิญญาณนะครับ FC หลายๆท่านนะไลน์เข้ามาสอบถามผมในเรื่องของว่า สมาธิทำยังไงดีจิตมันไม่สงบเลย พยายามทำแล้วก็เครียด นี่แหละครับก็คือผมจะบอกว่า จิตของเราเนี่ย มันเกิดมาหลายภพหลายชาติมันสั่งสมทั้ง สิ่งดีและสิ่งไม่ดี มันก็ตามมาให้ผล อันนี้เป็นส่วนประกอบแต่สำคัญเลยก็คือในด้านของการฝึกสมาธิเนี่ยหากในอดีตเราเคยฝึกบังคับมันมา ชาตินี้มันก็มาชนเชื่อมต่อสามารถที่จะฝึกต่อไปได้ ไม่ยากเย็นอะไรนัก แต่หากเราใช้หลักอิทธิบาทสี่ ปฏิบัติ ยังไงมันก็ถึงครับไปถึงตามที่เราต้องการ จิตของเราที่ไม่เคยฝึกมาก่อนเลยแล้วจู่ๆเรามาบังคับให้มันอยู่สงบ ในวันนี้ มันก็เป็นไปได้ยาก จิตเราผมขออนุญาตเปรียบเสมือนกับสัตว์ป่าดวงจิตของเราเหมือนสัตว์ป่า จู่ๆเราก็จับมาขังมาควบคุมบังคับ ใหม่ๆเนี่ยมันก็ยังเปรียวอยู่ มันเปรียวครับ มันยังดื้ออยู่มันก็โดดโครมคามโครมคามไปตามฤทธิ์ตามเดชของมัน สภาวะจิตของเราก็เป็นเช่นนี้ เราค่อยๆฝึกมันไป สิ่งสำคัญผมขออนุญาตพูดโดยกว้างเลยก็คือ อารมณ์ฟุ้งซ่าน อารมณ์นิวรณ์5อย่างนะครับลองไปดูใน YouTube Google ดูว่ามีอะไรบ้าง ผมขอใช้คำว่าอารมณ์ฟุ้งซ่านฟุ้งในเรื่องใดๆเราก็ไม่ฟุ้งฟุ้งในเรื่องของชาวบ้านเราไม่ฟุ้งฟุ้งในเรื่องของตัวเองเราก็ไม่ฟุ้ง ทีนี้อารมณ์ฟุ้งซ่านเนี่ย มันควบคุมบังคับกันได้ยากไม่สามารถจะบังคับกันได้ตลอดเวลานอกเสียจากพระอรหันต์ นะเรายังเป็นปุถุชนอยู่เผลอๆยังไม่ถึงอริยะเจ้าด้วย จะควบคุมมันได้ยังไง เราก็ต้องค่อยๆฝึก นะครับค่อยๆฝึกโดยใช้ หลักอิทธิบาทสี่ในการปฏิบัติ นำพรหมวิหารสี่มาไว้เป็นฐานของจิตใจความ เมตตาความสงสารความรักความสงสารการเห็นดีเห็นงามเมื่อคนอื่นเขาได้ดีนะฮะการช่วยเหลืออะไรต่างๆเนี่ย ถ้าเรามีพรหมวิหารสี่จิตเรามีฐานพรหมวิหารสี่แล้ว จิตมันจะมีความเยือกเย็นมากขึ้นศีลห้าเราก็ไม่ไปผิด นะฮะเพราะว่าพรหมวิหารสี่เนี่ยมันควบคุมจิตใจของเรา มันคุมลึกเลย แล้วมันจะขยายออกไปถึงศีลห้าเราจะไม่ผิดทางกายด้วย แต่ถ้าใจเราควบคุมไม่ได้เนี่ยมันย่อมมีข้อบกพร่อง จิตมันก็มีอารมณ์ฟุ้งซ่านมากมาย เพราะฉะนั้นการปฏิบัติสมาธิจะให้ได้ผลไว ให้ได้ผลดี เราต้องมีพรหมวิหารสี่เป็นพื้นฐาน พรหมวิหารสี่ศีลห้า ผมเอา ง่ายๆครับจริงๆแล้วมีมากมายมีเยอะแยะเลย แต่ผมเอาหัวใจหลักๆในขั้นพื้นฐานเหมือนเด็กอนุบาลกันเลยพรหมวิหารสี่มีความเมตตาความรักกรุณาความสงสารมุทิตา การยินดี อุเบกขาในการวางเฉยถ้าหากเราไม่สามารถจะทำอะไรได้นะเราก็ต้องใช้หลักเกณฑ์กติกาสังคมเข้ามาร่วมประกอบด้วยนะการเฉยได้อย่างเดียวดูไม่แยแสโลกเลยก็ไม่ได้นะครับ ก็คือเราก็ต้องปรับใช้ด้วยปัญญาบารมี เพราะฉะนั้นปัญญาบารมีเนี่ยก็ต้องนำมาใช้จริงๆใช้กันมากมาย บารมีทั้งหมดมัน10อย่างด้วยกัน ไปไล่ดูครับมีอะไรบ้าง แต่ผมพูดหลักๆเลยก็คือเอาพรหมวิหารสี่มาศีลห้าตามมาเอง แล้วบารมีทั้ง10อย่าให้บกพร่อง แล้วจิตมันจะละเอียดมากขึ้น มีความสงบมากขึ้น นะฮะสมาธิมันก็จะดีขึ้น การทำสมาธิการปฏิบัติต่างๆเนี่ยอารมณ์ของสมาธิมันก็จะไปทีละขั้นละขั้นตามความละเอียดของจิต นะฮะเราอย่ามุ่งเอาแต่เพียงสมาธิอย่างเดียว เราต้องมุ่งอารมณ์ ลดละ ตัด นะครับ ตามสถานภาพอย่างพวกเราเพศครองเรือนเนี่ยเราก็อาจจะไม่ต้องตัดแบบ นักบวช เราปรับนำมาใช้ จิตมันจะออกห่างเอง ไม่ต้องถึงกับทิ้งครอบครัว ไม่ต้องถึงกับทิ้งสามี ไม่ต้องทิ้งภรรยาแล้วหนีเข้าวัดนะครับ เราสามารถทำหน้าที่ทางโลกได้ไปตามปกติเลย นะฮะจิตมันก็สงบของมัน เมื่อจิตสงบแล้วเราก็ จะฝึกอะไรต่อล่ะจะเอาสาย สุขวิปัสสโก หรือสายวิชาสามหรือมโนมยิทธิมันย่อมได้หมดล่ะครับ ไม่มีใครหรอกที่ทำไม่ได้ทำได้ครับ อยู่ที่ว่าเราจะมีหลักอิทธิบาทสี่ไหมในการนำมาปฏิบัติ การปฏิบัติสมาธิก็ขึ้นต้นเหมือนกันหมด จะสายสุขวิปัสสโก เตวิชโชทลพิญโย ปฏิสัมภิทาปโต หรือปฏิสัมภิทาญาณมโนมยิทธิ เหมือนกันหมดนะครับ ใช้อารมณ์จิตเหมือนกันหมด มันจะแตกต่างกันที่วิธีปฏิบัติเท่านั้น ทุกสายนะครับ แตกต่างกันที่วิธีปฏิบัติ คือความรู้พิเศษนะฮะ ถ้าจะปฏิบัติความรู้พิเศษ วิธีการปฏิบัติก็แยกออกมา สุโขวิปัสสโกก็แยกออกไป ทำเหมือนกันใช้อารมณ์เหมือนกันแต่แยกวิธีการปฏิบัติ นะครับ ก็สมาธิเนี่ย วันนี้ผมก็จะคุยถึงฉากแค่ตรงนี้ก่อนนะครับผมจะค่อยๆไล่เพราะว่ามี ท่านผู้ชม FC สอบถามมาผมก็จะเริ่มจับใจความไล่คุยให้ได้แล้ว เพราะถ้าไม่มีใครสอบถามอะไรมาไม่มีใครสงสัยไม่มีใครปฏิบัติผมก็ ต้องพูดไปเรื่อยเปื่อยแล้วครับทั่วทุ่งทั่วท่าอะไรที่มีประโยชน์เก็บ เศษเล็กๆน้อยๆเก็บความรู้นะฮะมาพูดมาเล่าสู่กันฟัง โดยกว้างทั่วๆไปแต่ตอนนี้มี ท่านเข้ามาถาม ผมก็สามารถที่จะโฟกัสไปที่เรื่องราวต่างๆได้ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ว่าจะคุยกันถึง เรื่องอะไรนะฮะแต่อาจจะต้องเชื่อมต่อกับฉาก EP เนี้ย ผมจะไม่อยากใช้ EP นะฮะก็ว่างไปตามอารมณ์ดีกว่านะฮะว่างตามเหตุปัจจัยเฉพาะหน้าที่มี นะ ขอให้ทุกท่านนะครับ อย่าลืมนะฮะหลักอิทธิบาท4พรหมวิหาร4ศีล5บารมี10ถึงท่านจะอยู่ในเพศครองเรือนท่านก็สามารถ ประสบ อรหัตมรรคอรหัตผลได้ โดยที่ท่านไม่ต้องบวช การบวชไม่ใช่เรื่องง่าย นะครับเพราะว่าข้อวัดปฏิบัติมากมาย ที่ผิดกันมากมายก็เพราะตรงนี้แหละครับ บวช เพื่อลดละ เพื่อลดละนะครับ สำคัญคือเขาดูที่อารมณ์จิต เจตนา พุทธประสงค์ของพระองค์น่ะ เน้นให้ได้อารมณ์จิต นะครับไม่ใช่ว่าแค่สถานภาพภายนอก ขอทุกท่าน โชคดีมีความสุขประสบความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรมตามที่ปรารถนาโดยพลันทันตาเห็นทุกประการครับสวัสดีครับ